เจอกูหมัดลูฟี่ เป็นเกมแนวที่เราจะมาทำลายล้างเมืองทำลายล้างของนะ เป็นเกมใน sandbox นั่นเอง นี่โอ้ Siren Head นะ ดูดิ โอ้อย่าตามกูมา ดูดิ มันเดินตามเรานะ เปี้ยง นัดหนึ่งนัดสองนัดสามนัดสี่นัด มาขึ้นมาบนหัว ขึ้นมาบนหัว ขึ้นมาบนหัวแล้วก็เจาะ เปิ้ง หลุดหลุดกูบอกเลยหลุด กูบอกเลยหลุด ยังยืนได้ไงเนี่ย ระเบิดระเบิดระเบิด ติดระเบิดฮะ เอาล้มล้มเอาตาย ต่อไปก็จะเป็น Warden ใน Minecraft นะ ก็ปล่อยซาก Siren Head อยู่นี่แหละ ดับไฟก่อน เอาดิ คือจะบอกให้ว่ามันแบบ มันตรวจจับเสียงนะ ระเบิดมือ เรียบร้อย มือติดระเบิด เรียบร้อย เดี๋ยวนะ มึงยังยืนไหวอีกเหรอ อู้มันยังยืนไหวว่ะทุกคน ดูดิ เอา ว่าไม่ไหวแล้ว มึงอย่าฝืนตัวเองเลยเพื่อน บอกมึงอย่าฝืนตัวเอง เดี๋ยวกูติดระเบิดเพิ่มนะเว้ย ติดระเบิดเพิ่มเลย ตายแน่มึงอะ เรียบร้อย นี่มีไม้กางเขนด้วยนะ มันจะมาใช้กับ Warden เชื่อว่ามันยังตายไม่สนิททุกคน เนี่ย โอ้เอาเหลือแค่หัว หาย นี่มีพวกยาน Star Wars ด้วย โอ้ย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 มันยิงกู เจอกูหน่อย เจอกู sniper สอยนก สอยนก เอาเฮ้ย สอยนก เอาจบแล้ว เอาใหม่ดาร์ธเวเดอร์กูให้มึงลองใหม่ ปิ้ว รู้สึกไงบ้าง ไม่รู้สึกอะไรเลย ยิงซ้ำ ยิงซ้ำ slow motion ยิงไปเลย ยิงซ้ำอีกทีนึง หลบได้ มันหลบได้วะ ทีเนี้ยมึงไม่รอดแน่ เอามัน รอดได้ไงอะ ระยะเผาขนปึ้ง เรียบร้อยตาย เป็นไง ดาร์ธเวเดอร์เหรอดาร์ธเวเดอร์แล้วไง ดาร์ธเวเดอร์แล้วเป็นใครล่ะมึงใครล่ะดาร์ธเวเดอร์ฮะ เฮ้ยดาร์ธเวเดอร์แล้วห้าวอ่ะเจอหน่อยเครื่องบิน อุ้ย โอ้ ดาร์ธเวเดอร์เอาดาร์ธเวเดอร์กูอยู่นี่ ขึ้นมา ดาร์ธเวเดอร์กูจมดิน ขึ้นมา กดมันลงดินเมื่อกี้โอ้โห หมัดลูฟี่ หมัดลูฟี่หมัดลูฟี่เอ้าชิบหายกูต่อยแม่งไปไหน นี้โอบิวัน เจอกูหมัดลูฟี่ หมัดลูฟี่ก็ มาชาร์จปืนชาร์จ ชาร์จหนึ่งชาร์จที่สองชาร์จที่สาม กระโดดขึ้นฟ้ายิง ไม่รอดเรียบร้อย ถ้ารถเรามีการเสียดสีด้านล่างเราก็ bye bye นะ อ่ะ มี ในตัวเจนด้านใต้ ถ้าขับผ่านอันนี้แล้วมันไม่ระเบิดคือพระเจ้าไปเลยรถอู้อู้อู้ได้ เจอกูตัดคอ ช่า เรียบร้อย โดนกูตัดคอ เฮ้ย วันนี้ออกก่อนไม่เกะกะมาก ลาก่อน เรียบร้อยกำจัดไดโนเสาร์ได้หนึ่งตัว อย่าตามเลิกตามกู หนูยิงปากยิงปาก เอื้อ หนูสอยทีละตัวมาเหอะว่ะ ไดโนเสาร์ใช่ไหม เออ เอาตัวแม่ตัวแม่ แล้วขึ้นไปวางระเบิดบนตัวมันฮะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะ วางระเบิด เรียบร้อย ระเบิดอู้ ตายไหมน่ะ ผมว่าตาย เรียบร้อย ไม่รอดทีเล็กมึงไปต่อเลย ลาก่อนทีเล็ก โอ้ยมาดิ มาดิ แน่จริงมึงมา มึงจะเอาไงหรือมึงจะเอาไงฮะ หรือมึงอยากโดนตัดเหรอ อยากโดนตัดเหรอ เออ หมดสักทีแล้ว what the มึงยังไม่ตายอีกเหรอ แล้วคันนี้สวยจัง ขอขโมยหน่อยละกัน What the hell แขนขาดแล้วอ่ะ Siren Head ฮะ นี่อ่อนแอมากเลย มึงติดเหรอ เดี๋ยวช่วยเอาออก เอาแค่นี้แขนมึงขาด เอายัง เดี๋ยวพาออก โอเค พาออกเรียบร้อย ทีนี้เข้าบ้านไป ทำไมมันเร็วจังวะ ไม่รอละ